สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเล่น mod Minecraft Lucky World Invasion กันนะครับ mod นี้นี่แบบเข้ามามันจะมีนี่ Lucky แบบว่ากล่อง Lucky ให้ให้เราสุ่มกันเต็มไปหมดแล้วดูดิแบบที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยแต่อันนี้ไม่น่าเกี่ยวคือเราสามารถวิ่งเข้าไปทุบได้เลยมาลุยกัน จัดเลย เฮ้ยโอ้โหมาถึงก็ได้เพชรหกเม็ดเลยโอ้ โชคดีจ้าเอาว่ะเราได้เพชรมาเฮ้ย อะไรอ่ะมีกล่องปริศนาด้วยครับทุกคนเรามาดูกันครับว่าเราจะเอ้ยยืนใกล้แล้วมันแล้วไงวะเรามาทุบกันเลยว่าเราจะได้อะไร บอสเฮ้ย เออ เอาแล้วไง โอ้ใจเย็นน้องใจเย็นพี่พี่ชายใจเย็นเดี๋ยวมันจะมืดอีกให้กูอีกนานไหมเนี่ยมองแล้วไม่เลยเฮ้ยไม่รู้เปิดปุ๊บโดนเลยอ่ะใครจะรู้วะใจเย็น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 โอ้หายละโอ้โหเปรตนี่อะไรเนี่ย กุญแจหรือไฟฉายวะเฮ้ยมึงอะไรอ่ะ หลบไป โอ้โห damage กูว่าแรงแล้วก็ <laughs> แม่งตีเลือดไหลใจเย็นขอหน่อยขอดิฮึบอะไรเนี่ยมึงให้อะไรกูเนี่ยโอ้ย เลือดไหลโอ้สิบกว่าวิโอเคให้รับรู้ไว้ว่ากล่องสีดำนี่คือแบบสุดเดือดเฮ้ยอะไรนี่อะไรเนี่ย วัดเฮ้ยระเบิดน้ำระเบิดถุงน้ำมึงเลิกตามกูดิเดี๋ยวมึงรอกูแป๊บนึงกูตัดไม้ก่อนเดี๋ยวกูไปหามึงแน่เฮ้ยแต่ตอนนี้มึงอย่าเพิ่งมาหากูจะน้องหรือจะพี่แม่งมาละกูจะตายแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ชึบ มันตีให้เราเสียเลือดไง เออมันมันเสียเลือดถูกแล้วหมายถึงว่ามันตีให้เราเลือดลด ฮึบเฮ้ยไงมาดิกูดาบเพชรนะเว้ย กูดาบเพชร กูได้เอ้ยโอ้โหตีแม่งไม่โดนกูได้เพชรมาหกก้อนเลยตอนนี้กูเหลือกี่ก้อนเหลือสี่ก้อนเราทำ pickaxe เลยดีวะซึบโอ้โหเหลือเม็ดเดียวเลยไอ้นี่คืออะไรวะมาแต่ตอนนี้เราได้ดาบแล้วกูขึ้นยังไงเนี่ยขึ้นอย่างนี้เลยอ่ะขุดเลยเฮ้ยอ่ะฮะ เอ๋ แล้วมึงเอาเฮ้ยมันมีสวิตช์ว่ะเหยียบเลยกัน What the fuck โอเคเลยครับไม่ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ฝันไปไม่มีอะไรทั้งนั้นตอนนี้เรากลับเลือดเต็มแล้ววิธีเพิ่มเลือดขุดเลยอันนี้อันนี้เป็นรูปหัวใจหวังว่าจะมีของดีโอ้โหนี่ของดีจริงปะเนี่ย กด แล้วกูวิ่งไง อ๋อฮะนี่ระเบิดมอดนี่เหรอ อ๋อมันระเบิดในน้ำปะเอาไม่มีอะไรเนี่ยพวกเนี้ยโอ้โหแม่งเกลือชิบหายเลยอะไรวะตรงนั้นอะมีกล่องนี้ด้วยว่ะเอออะไรนะอมองอัดวัด เราต้องลุ้นไปเรื่อยๆว่าเราจะได้อะไรแล้วนี่แม่งกล่องปริศนาว่ะจัดอะไรกูอีกเฮ้ยชุดโอ้ ใส่ดินี่ไงแป๊บเดียวชุดเต็มเลยนี่ครับแล้วกล่องตรงนี้ต่อเลยกล่องตรงนี้เป็นหัวใจแม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเอ๋ ป้ายว่ะป้ายชื่อตรงนี้หัวใจอีกแล้วพุบมาบึ๊บ อะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอยู่มึงก็ผ่ามึงก็มึงก็ผ่าเนาะดูตรงนี้ดีกว่าตรงนี้นี่คืออะไรเนี่ย ไม่เห็นอ๋อมีบ้านนี่ว่ะโอ้โหมืดชิบหายเลยมีท็อตไหมเนี่ยไอ้นี่มันใช่ไฟฉายไหมเนี่ยใช่นี่ใช้ยังไงเนี่ย เนี่ย flashlight เนี่ยไอเวน อะไรเนี่ย เอากูโดนอะไรอีกเนี่ยฮะอยู่ๆก็หน้ามืดตามัว โอ้กูงงว่ะฮึบ เสื้อว่ะเสื้ออะไรอะร้อยเปอร์เซ็นต์เลือดสูงสุดโอ้มึงดีไหมเนี่ยมันบวกเลือดแบบสุดๆเลยเหรอคำสาปเป็นการยึดติดคำสาปเป็นการสูญหายโอ้คือถ้าเราใส่เสื้อตัวเนี้ยเราจะถอดไม่ได้เว้ยถ้าถ้าตายมันจะหายไปวะเนี่ยมันบวกเลือดอะไรยี่สิบเลยอืมไม่ไม่ใส่แล้วกันโยนทิ้งเลยขึ้นไปดูซิมีรังบนวะสวัสดีครับมีติดอะไร ต้องย่อหน่อยเอาไม่มีอะไรเลยโอ้กูขึ้นมาทำไมลงดีกว่ามาเดี๋ยวเราจะโดดลงไปนะครับมาเดี๋ยววะโดดลงไปด้วยการปาถุงน้ำไอ้หาแป้งปลาช้ากู ตีกูลงพื้นก่อนมึงกะไม่กูเท่เลยอาหารเราหมดแล้วเนี่ยแล้วมันจะมืดแล้วด้วยผมว่าเราต้องขุดหินก่อนละเดี๋ยวเราขุดกล่องก่อนแล้วกันโอ้ ender pearl ห้าลูก สิบลูก เฮ้ย ตีศูนย์คำสาปเป็นการสูญหายครับคือปลาปุ๊บหายเลยปะเนี่ยมันจะมืดแล้วไง เสียงอะไรวะ อ้าวนี่แหละอาหารชั้นเลิศเอาเวนอยู่นิ่งดาบเลยกัน นี่ไงได้อาหารแล้วครับแล้วเราไปหาหินก่อนขอแบบขุดแล้วแบบได้อาหารได้ไหมมาดิ เฮ้ยได้ไฟว่ะอย่างน้อยก็เอามาถือก่อนมาถึงเราก็ได้ pickaxe แบบดูเดือดเลยไม่ต้องไป craft แต่แม่งมืดแล้วอยากได้เออเตียงเวลา craft แล้วจะมีใครมาเล่นกูปะเนี่ยเฮ้ยเราไม่มีถ่านนี่ว่ะ แม่งมาแล้วด้วยมึงอย่าแอบอย่าแอบอย่าแอบนี่อ่ะสองนัดพอแล้วก็ craft ขวานเอาไม้ไม่มี เฮ้ยกล่องนี้อะไรขออนุญาตดูนะขออนุญาตดูก่อนแล้วกัน What the fuck กูเจอแต่ละอย่างแต่ละมือแต่ละ day เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขุดนี้ก่อนแล้วกันกันตายไม่ไม่กันตายกูตายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปแดกมึงยังไงวะพวกมึงอะ หลังมาอีก ลาหมังลาหมังตีศูนย์กลับมา สเกลไม่ไม่โดนสเกลโอ้อะไรเนี่ย monster เยอะมาก โอ้โหกูแค่ต้องการไม้เองเพื่อนมึงจะอะไรนักหนาวะเนี่ยได้เวลาครับขวานขวานหินไหมเพราะว่าเรามีเพชรไม่พอได้แค่นี้แหละไปกันต่ออ่ะโหเดินมาเจอ creeper เลยแล้วตีศูนย์กว่า คำสาปเป็นการสูญหายของจริงของแท้ ท่องแท้เอ้ยแล้วมึงเยอะไปไหนเนี่ยทำไมมันมีแบบว่าเอ้ยอะไรมึงเนี่ยโอ้โหทำเลือดกูไหลมึงเกินไปฮึบ ฮึบ เฮ้ยโอ้โหซอมบี้ใช้ ender pearl อะไรวะเนี่ยอะไรข้างหน้าโอ้โหกูอยากได้เตียงกูอยากได้เตียงมากวิ่งไปดูตรงนู้นก่อนไอ้กล่องที่เราเปิดมันเปิดต่อได้ไหมวิ่งสุดเลยกันเป็น mod ที่ monster เยอะเยอะจัดเอ๊ะมันเปิดแล้วมันไม่มีอะไร มีเนี่ย โอ้โหมีแต่อะไรก็ไม่รู้มึงเลิกตามกูดิขุดเฮ้ย โอ้โหไอ้กล่องดำกูไม่เอาละหรือเราหรือขุดดีวะเผื่อมันได้ของดีปะลองขุดหน่อยกัน เอาด
Surprise, motherfucker.
ิโอ้โหของดีแฮมเบอร์เกอร์เฮ้ยบุ้ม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 เจอแฮมเบอร์เกอร์โอ้โหเปิดมาก็บอสเลย บ้าเอ้ยไปแล้วใต้น้ำมีตัวอะไรปะ เฮ้ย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  โอ้โหแม่งตามกูสุดอีกอ่ะกูต้องการเตียงอยากเจอแกะอุ้ยตรงนี้มีกล่องแบบปริศนาสองกล่องคืออะไรอะไรขุดแป๊บ ได้แล้วไม่รู้หยิบมาได้บล็อกมาหกสิบสี่บล็อกแล้วขุดอันนี้แล้วเราขุดอันนี้ เก็บมาไม่รู้ไม่รู้ได้อะไรมั่ง ได้แล้ววะโอ้โหต้นไม้มึงเอามาทำไมเนี่ย แล้วหลังกูพึบเลย มาแล้วเราขุดนี้ต่อไงชึบ หมีหมีก็จะเล่นกูเหรอได้ที่ขุดมากูไปก่อนใจเย็นตรงนี้มีมีสองอันเลยฮึบโอ้โห ชาวบ้านไม่ใช่ชาวบ้านโอ้โหระเบิดไปละใจเย็นใจเย็นใจเย็น แล้วขุดแบบ ไอเวน เอากูออกไป ทุกคนว่าผมจะรอดไหมครับ ผมพยายามจะขุด เร็วโอ้โห <laughs> กูไม่รอดแล้วโอ้ กูตายกูตายมากี่ตัวแล้วเนี่ยแล้วมึงมึงเลิกยุ่งกูสักแป๊บจะได้ไหมวะเอ้ยกูวางทำไมนี่ของกู ระเบิดเออ เออสเกลยิงทั้งยิงทั้งระเบิด ขุดเลยกูโดนอันเดิมอีกแล้ว เออ เอาเข้าไปมดนี้รังแกฉันเฮ้ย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 ใครช็อตกูวะ มีตัวช็อตด้วยเหรอ แล้วมึงเข้ามาได้ยังไงเนี่ย <laughs> มึงเข้ามาได้ยังฮะ อ๋อที่เดิมเราจะขุดให้หมดชึบโอ้ หนังเป็ดเอ้ย โอ้ what the fuck แล้วไม่มีแกะเลยวะแกะไปไหนกันหมดวะมาขุดอันนี้กันเลยขุดแบบไกลๆอะไรวะเนี่ย ชุดทองโอ้ยเอาทิ้งไปกระจอกมาเอ้ยบางบางอย่างเราใส่ใส่ก่อนแล้วกัน กูเผลอทิ้งอีกแล้วเป็นอะไรกับปุ่มทิ้งเนี่ย เกงลงเออลงโอเคแม่งจะให้กูมันทำไมเนี่ยอ้าวเรามีขนแกะแล้วนี่อ่ะสวยดิเอ๊ะมีบอสว่ะไอไอบอสไอเบอร์เกอร์เหรออ๋อนี่ถุงนอนเหรอโอเคได้ถุงนอนแล้วกล่องปริศนานี่คืออะไร เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเฮ้ยปืนเหรอเฮ้ยมอนนี่มีปืนด้วยอ่ามอนนี่มีปืนว่ะข้างบนแม่งสูงกูขุดข้างล่างแล้วกันพยายามพยายามขุดแล้วแบบตัวตัวใหญ่ไกลกูจะได้ไม่โดนอะไรยิงกระเด็นสามพลังยิงโอ้ มีปืนเว้ยอยากได้อาหารเนี่ยขอแบบสุ่มปุ้มอาหารขึ้นมาเต็มเลยได้ไหมเช่นกล่องเนี้ยลองหน่อยนะครับ เอ้ยเอ้ยกล่องว่ะเปิดโอ้เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ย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 ของดีเลยใส่อือหือแล้วก็สร้อยคอเอาใส่ไงวะ คลิกขวาใส่ไอ้นี่อะไรอ่ะ what เป็นที่ที่ใส่เหมือนกันเหรอแล้วเนี่ยอะไรวะลองสิ เฮ้ย what แล้วปืนเนี่ยมึงใช้ลูกธนูเหรอเนี่ยมึงปืนประเทศไหนเนี่ยเวลาที่ผมจะต้องอัปเกรดเป็นขวานเหล็กแล้วเพราะว่าเราได้เหล็กมาคือมอดนี้ตอนตอนคืนนี่แบบเดือดกับเร็วไรอันนี้อะไร อะไรวะเนี่ยป้ายเอ้ยทำไมเป็นสีแดงวะป้ายอะไรเนี่ยลองวางหน่อยดิ ก็ป้ายเฉยๆกูทิ้งเลยข้างหน้าแบบอย่างเบิ้มอ่ะกล่องเล็กมึงยังสร้างความเชื่อ โอเคเออ เออ เอ้ยแต่เวลาใช้ปืนแล้ว โอ้โหปืนแม่งยิงเป็นธนู ใจเย็นใจเย็น ไปแล้วเว้ยเดี๋ยวกกูจะเดินมานี่มันไกลนะเว้ย อุ้ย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  เฮ้ยยิงเป็นปืนกลเลยเนี่ย เจอกูอ้าว มึงยังไงวะ โอ้เลือดแม่งเยอะวะ เริ่มเยอะเริ่มเยอะเหรอ กูจะตายแล้วเพื่อน กูจะตายแล้ว เออ มึงอย่านะเว้ยมันเดินมันต้องเดินมาไกลอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากูเลยโอ้อาหารก็ไม่มีเอาเอาให้เลย กูโดนอีกไหมเนี่ย โอ้ยเจอปวก โอ้ยปวกแทะ ฮะกระแทกพื้นแรงพยายาม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยปืนนี่ก็ใช้ไม่ได้ละมึงเป็นปืนหรือเป็นธนูเนี่ยแม่งเป็นธนูเว้ยแค่เป็น skin ปืนเป็นธนูที่ใส่ skin ปืนนอนได้ยังเอ้ยกูตายตรงไหนนะตรงนู้นเนี่ยโอ้โถเอ้ยกู แม่งอยู่ตรงมันมาแล้วมันมาแล้วแม่งวิ่งไวด้วยใจเย็นนะ เอาละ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  แม่งมาเร็วแม่งมาเร็วเออใจเย็นใจเย็นมาเร็วเข้มเร็วเหรอมาเร็วเข้มเร็วเหรอใจเย็นเพื่อน ไอ้เชี่ยกูดำเลยกันเอาทำไมว่ายไม่ได้เนี่ย ไปดิ มันอยู่ไหนละแม่งมืดแล้วเนี่ยเวลานอนแล้ว เพราะถ้าเราไม่รีบนอนตอนนี้เดี๋ยวมันจะนอนไม่ได้ เพราะ monster เยอะจัดมันหายไปไหนแล้ววะนี่มึงกลางคืนยังเนี่ยเออขอกูจะได้นอน What the แล้วหมีมึงอะไรเนี่ย มึงทำไมวะ มึงยังไงวะมึงมีปัญหาเหรอไม่ให้ไม่ให้ปลาด้วยโอ้โหกูว่ามึงมีปัญหากูนะ กู เอ๊ะกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยแล้วตอนแรกผมตายตรงนี้เพราะอะไรนะปวกกัดใช่ไหม ตรงนี้ creeper ใหม่ครับ เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ย ที่ทำข้าวแบบเดือดๆมึงยังไงวะเอาระเบิดไป ระเบิดไปเลย ไม่ระเบิดเหรอ งั้นงั้นตายนะ เฮ้ย creeper drop ของด้วยเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนี่อะไรประสิทธิภาพสี่อันนั้นเอาไว้ทำข้าวนะนี่อะไรเนี่ย เฮ้อแหวนเหรอ ฮะกูใส่ไปแล้ววะแหวนจริงด้วยโอ้โหข้างในมีเสียงว่ะข้างในมีเสียงนะ เฮ้ยแล้วแม่งขุด เฮ้ยมันขุด โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหกล่องปริศนากล่องปริศนาเป็นกล่องปริศนาที่เราไม่ต้องขุดกล่องปริศนาจะขุดออกมาเองกล่องปริศนาจะขุดออกมาหาเราเองไปแล้วกูไปแล้วโอ้ นี่ก็ตีกูโดนอีกเหรอโอ้แม่งไป ender pearl นี่หว่า มาไหนๆก็ชิบหายแล้วกูขุดแม่งเลยกัน อ้าว เอ๊ะ ไม่ชิบหายนี่มันชิบหายบางอันเหรอกูได้อะไรมาเมื่อกี้มึงปาแม่นเหรอแล้วข้างในมีของไหมเนี่ย มีกล่องเว้ย โอ้โหแต่ข้างในเดือดจัดถ้ากูตายกูไปเกิดตรงนู้นอีกแล้วก็นั่นไงกูตายแล้ว ผมได้ตายไปแล้วแต่แค่มันยังมาไม่ถึงแต่แค่มันยังไม่ถึงเวลาโอ้โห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  ใจเดือดนะอุ้ยอาหารนี่ไง เอ้ย ใช่ป่ะโคตรเดือดขุดเลยขุดเลย เฮ้ยเชี่ยอะไรไข่ไก่ชุดหนังมึงเอามาให้ทำกูทำไมเนี่ยเฮ้ยมึงยังไงวะมึงจะตามกูถึงวันไหนเนี่ยเดี๋ยวยุ่งนะ เออปลากูไม่หยุดไปฝั่งนู้นดีกว่า เฮ้ยเหมือนมึงมีปัญหานะเออแล้วกูอยู่อยู่น้ำเย็นแล้วแม่งเจ็บนี่ว่ะมึงใจเย็นได้ไหม ใครขุดอะไรวะ โอ้ what the มึงตามกูมายันนี่เลยฮะแล้วถ้ากูตายกูไปเกิดดูแน่นอนแล้วกูต้องเดินมาใหม่มาลุ้นกันว่าจะได้อะไรฮึบชาวบ้านวะได้คนปกติมาคนหนึ่งกล่องดำว่ะเมื่อกี้ไม่ได้โชคร้ายหวังว่ารอบนี้ก็จะรอบนี้ก็จะได้ไงเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปแล้วกูหนีตามกูไม่ทันหรอกแล้วตามกูได้ละเมื่ออีกนานไหมเนี่ยแปดวิแล้วไงวะ มึงคิดว่ามึงจะมึงคิดว่าจะเป็นเหมือนเดิมเหรอมันไม่เหมือนเดิมแล้วฉันมีการพัฒนาน่ะกินเลยกัน เอ๋ รอบนี้มึงมีเพลงข้างในเลยดูซิว่ารอบนี้มันจะขุดออกมาหาเราไหม เอ๊ะ ได้ยินไหมโอ้โหข้างในซอมบี้อีกแล้วเฮ้ยโอ้โห เย็ดเคกูไปละอย่ายุ่งกูเลยแม่งมีทุกที่จริงๆว่ะ ขุดอีกดีไหมเนี่ยกูจะขุดอันนี้ขุดเลย เฮ้ย เอาว่ะ แม่งสุ่มจริงๆเราไม่จะได้โชคร้ายไปตลอดนะโอ้โหแล้วเราได้อะไรมั่งนี่อะไรเนี่ยแล้วกูได้แต่น้ำยาหาเหวอะไรมาเนี่ยน้ำยาที่ทำให้กูเป็นพิษทั้งนั้นเลยมึงไหวไหมเนี่ยแล้วต่อด้วยกล่องนี้จะมืดแล้ววะเฮ้ยโอ้โหขนมปังนี่แหละอาหารมากล่องดำ เอาเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมันต้องฟ้าผ่าด้วย ฮึบอุ้ย เฮ้ยอะไร ได้อะไรเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย jetpack เหรอโอ้ โว้แล้วเราบินได้แค่ไหนเนี่ยมีเอ่อขีดจำกัดให้เราไหมอ๋อมีนี่สี่ร้อยเก้าสิบสี่เหลือเก้าสิบสองโอเค เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย แล้วกูมี jetpack ไงไม่แดกไม่แดกไม่แดกนี่ไงโอ้โหถ้ากูไม่มี jetpack นี่กูตายไปละมึงเนียนเลยนะโอ้โห มึงดูไม่ออกเลยดูไงเนี่ยที่เป็นแบบพื้นราบลงไปอ่ะ โอ้โหแม่งกะเอากูตายอ่ะกูบินได้ว่ะโทษทีมาขุดกันอีก โบ๊ะ เอ้ยเอาว่ะไม่ไม่ได้นี่ตัวอะไรเนี่ย ฮึบมาดิเดินทางด้วยความเร็วเว้ยแล้วขุดโบ๊ะ ขวานว่ะคำสาปเป็นการสูญหายอีกแล้วเออลองขุดดิ ขุดเร็วจัดเนี่ยแล้วกูบินมาเลย อ๋อมีเอ้ย โหนี่ไงแม่งจะเอาผมตกจากที่สูงเว้ยพอดีมี jetpack เหรอครับกูมี jetpack แล้วกูไร้เทียมทานอุ้ยยายายาแล้วเปิดกล่องแบบต่อเนื่องอะ ซึบ เอ๊ะเฮ้ยอะไรอะไม่ฟักทองว่ะเก็บดิแล้วมันไม่มีวันพังเว้ยมึงใส่ตรงอื่นได้ไหมมึงบังหน้ากูอะเฮ้ยนี่ไงใส่ตรงนี้ได้แล้วเราก็ใส่หมวกนี้โอ้โหแม่งทนในทนทนไฟสี่ทนแรงระเบิดสามอืมได้ของดีว่ะโอ้แต่มี jetpack นี่มันชีวิตดีขึ้นเยอะแล้วนั่นสองกล่องแบบอยู่อยู่ติดกันเลยนี่กล่องใหม่ไม่ได้กล่องฟ้าเนี่ยไม่เคยขุดปะหรือเปล่าวะ ปึ๊บ โอ้อะไรอะกางเกงโอ้ เฮ้ยเกงอะไรอะ โอ้วัดมีเอฟเฟกต์ด้วยแล้วเราไปน้ำแข็งเรื่อยๆเกาะสามอันนี้อะไรบวกห้าสิบเลย ใส่เดี๋ยวครับเชี่ยโคตรมา นี่อะไรเนี่ย เอ๋ มึงจะให้กูมาทำไมเนี่ยเกาะน้ำแข็งอะ ให้กูอีกป่ะ อะไรอะไรเอาโห ไอเชี่ยกูเจอเทพเจ้ามืดเลยฟ้ากูมืดเลย ชบนี่ไงมึงทำฟ้ากูมืดใช่ไหมกูก็ทำฟ้าสว่างได้ไงล่ะเจอกูมึงอะยังไงมึงอะยังไงอุ้ยเลือดมันเยอะว่ะเอาไม่เยอะเนี่ย โพไซดอนไหนมาเรามาสู้โพไซดอนนี่ทุกคนว่าผมไหวไหมโพไซดอนเนี่ยน่าจะชิวๆเลยนะผมน่าจะตบขี้ขี้แตกอะมาเดี๋ยมึงโพไซดอนเหรอแล้วมันยังไงว้าโพไซดอน เฮ้ยมันซัดผมก่อแตกเลยไม่ช่วยผม มึงทำเสื้อผ้ากูเหรอ เวนเนี่ยไปไหนละเอาเฮ้ยหายโอ้สงสัยกลัวผมว่ะ โอ้แล้วมันจะ ใจเย็นโอเค โอ้โหชูบ่ายหมดเลย jetpack ผมของดีเออสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ